สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสดชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คนโสดชาวธาตุไฟนะคะ ได้แก่ชาวเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ ชาวสิงห์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ และชาวธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ก็ชาแนลนี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับคนโสด ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำนะคะ ให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ในเรื่องราวของความรัก จนกว่าที่จะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวชาวคนโสดนะ คนโสดชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนนะคะ ก็เข้าสู่เดือนที่สองของปีเดือนกุมภาพันธ์นะคะ หลายๆคนให้เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรัก ก็ขออนุญาตนะคะ ใช้โอกาสนี้นะ อวยพรนะคะ ให้กับคนโสดชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อขอให้ได้เจอ อคนที่ดี ความรักที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอย่างน้อยๆเนาะ เราก็มีความรักให้กับตัวเองนะคะ มีความรักให้กับคนรอบข้าง ไม่จำเป็นเสมอไปที่จะเป็นความรักที่เขาเรียกว่าเป็นความรักหนุ่มสาวนะ ก็อาจจะเป็นรักธรรมชาติ รักสัตว์ รักพ่อ รักแม่ รักน้อง รัก เขาเรียกว่าหลานอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อย่างไม่ไม่มีหลานไม่ก็รักหลานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออเนาะ ก็เป็นความรู้สึกที่ดี เป็นความรักที่บริสุทธิ์ให้กับคนรอบข้างนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เป็นคนโสดนะคะ คนโสดที่จะดูคลิปนี้นะคะ ก็คือคนโสดที่โสดแบบโสดสนิทเลย โสดไม่มีใครนะคะ สอง คนโสดที่เขาเรียกว่าเพิ่งโสด เพิ่งเลิกแบบนี้ก็ได้ ก็คือคนโสด สาม คนโสดที่ มีคนคุย อ่า มีคนคุยนะ แต่ว่ายังไม่มี เขาเรียกว่ายังไม่มีการพัฒนาความสัมพันธ์ อ่า เพิ่งจะเริ่มต้นคุยนะคะ ยังไม่ได้เรียกกันว่าแฟน อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในอดีตก่อนนะ ขอดูอดีตของชาวธาตุไฟคนโสดค่ะ อดีตที่ผ่านมานะคะ คนโสดชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณเจออะไรมาบ้าง ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตค่ะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาของคนโสดชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ในอดีตที่ผ่านมา คนโสดชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ทุกวันนี้ทำไมคุณถึงกลายมาเป็นคนโสดนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ควีนถือเหรียญค่ะ ไพ่หกดาบนะคะ ไพ่ The Star นะคะ และเป็น Emperor ค่ะ ชาวธาตุไฟ คนโสดชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะเคยคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม โดดเด่นมากๆในชาวราศีกุมลัคนากุม หรืออาจจะเป็นชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เป็นคนโสด น่าจะเพิ่งออกจากความสัมพันธ์ที่ เทกันไปเทกันมา ความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่ามีปัญหาในความสัมพันธ์ไม่หยุดไม่หย่อนสักที ปัญหาเดิมๆนะคะ แก้ไขไม่ได้นะคะ เป็นปัญหาที่ทำร้ายหัวจิตหัวใจ เป็นปัญหาที่ทำร้ายความรู้สึกของคุณมาตลอด คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ไม่ได้แล้ว คุณอยู่ต่อไปก็รู้สึกอึดอัด อยู่ต่อไปก็รู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะ คุณคิดดีแล้วค่ะที่จะเดินออกมา คุณคิดหลายรอบมากๆนะคะ กว่าคุณจะเดินออกมาได้ กว่าคุณจะเอาตัวเองออกมากลายเป็นคนโสดได้นะคะ คุณพยายามเยียวยาจิตใจของตัวเอง จนทุกวันนี้นะคะ หัวใจของคุณหายดีนะคะ หัวใจของคุณเริ่มที่จะเขาเรียกว่า รักษาแผล สมานแล้วนะคะ ไม่ใช่แผลใหม่ที่แบบเลือดหยดซิบๆนะ อืม แต่ถามว่าลืมไหม ยังไม่ลืมค่ะ ยังไม่ลืมความเจ็บปวด เจ็บช้ำเก่าๆ สถานการณ์ ความสัมพันธ์เดิมๆกับคนคนนั้น ความเจ็บไม่ได้เลือนหายไป ไม่ได้ลืมนะคะ แต่เขาเรียกว่าตอนนี้เราสามารถที่จะใช้ชีวิตได้เป็นปกตินะคะ รักษาแผลใจแล้ว แต่ ความทรงจำแผลในความทรงจำมันยังไม่หายไปนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของคนโสดชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคนโสดชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญค่ะ ไพ่แปดดาบนะคะ ไพ่แฮงแมนค่ะ และเป็นไพ่สามไม้เท้านะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนโสดนะคะ ไม่รู้สึกว่า แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ในเรื่องของความรักเนาะของคุณนะคะ นิ่งมาก นิ่งมากๆเพราะอะไร เพราะว่าไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์เก่าๆเดิมๆที่คุณเดินออกมาแล้วอะค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะรักษาแผลใจภายนอกดูหายแล้ว ดูหายดีแล้ว ภายนอกคนมองเข้ามาเหมือนกับเขาเรียกว่าเขาจะเขาจะมองว่าคุณเป็นคนที่ แข็งแรงทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจ เป็นคนที่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง เป็นคนที่มีความสุขกับทุกๆวันในการใช้ชีวิต ถึงจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนโสดที่น่าอิจฉาคุณนึกออกปะ เออ นะคะ มีงานมีเงินนะคะ ใช้ชีวิตอย่างสบายอกสบายใจ แต่ใครจะรู้ล่ะคะว่าในใจของคุณน่ะเหงา เออ เหงามากนะคะ แล้วก็กลัวมากด้วยนะคะ ทั้งเหงา ทั้งกลัวนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าที่เหงาที่กลัวเพราะอะไร เพราะว่าคุณก็อยากจะมีความรักเหมือนกัน แต่คุณก็กลัวค่ะ กลัวว่าความรักครั้งใหม่ หรือว่าถ้าหากว่าคุณเปิดใจให้กับใคร ก็กลัวว่าเขาจะมาทำร้ายจิตใจของคุณเหมือนกับที่คุณเคยโดนทำร้ายมา แล้วทีนี้คุณจะ เขาเรียกว่าคุณจะแบบ ไม่ไหวไหมอะไรเงี้ย ตัวเราจะไม่ไหวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คุณก็อยากที่จะเปิดใจนะคะ แต่มันรู้สึกว่าคุณก็ยังมีความวิตกกังวล มีความกลัวอยู่ อืม นะคะ มันเหมือนกับยิ่ง ยิ่ง ยิ่งเรา เคยผิดหวังเสียใจ แล้วเราฟื้นตัวกลับมาได้มากเท่าไหร่ ทุกวันนี้เราสบายดีมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีบาเรีย มีกำแพงนะคะ ปิดกั้นตัวเราสูงมากเท่านั้น แล้วก็แข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้น คุณ คุณก็มีความหวังนะ แอบมีความหวังกับตัวเองว่าสักวันหนึ่ง เอ่อ เราจะได้เจอคนที่สามารถที่จะ ทลายกำแพงนะคะ ความรู้สึกแล้วก็ความกลัวเข้ามานะคะ ในจิตใจเข้ามาดูแลเราได้จริงๆสักทีอะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำนะคะ อนาคตความรักความสัมพันธ์ของคนโสดชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกเป็นไพ่ Hierophant ค่ะ หนึ่งเหรียญนะคะ สิบเหรียญค่ะ และเป็นไพ่สองไม้เท้านะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ในอนาคตนะ ไม่รู้สึกว่า จะมีคน จะมีคนที่ศีลเสมอกันกับคุณ คุณจะได้เจอคนใหม่ เป็น new brand คนใหม่เลยนะคะ ไม่ใช่คนเก่ากลับมานะ แต่จะเป็นคนใหม่เลยค่ะ คนใหม่คนนี้จะทำให้คุณรู้สึกว่าอบอุ่น จะทำให้คุณรู้สึกว่า เราจะไม่เหงาอีกต่อไป เราอยู่กับเขาแล้วเราปลอดภัย เราอบอุ่นกาย อบอุ่นใจ เหมือนกับ เขาเรียกว่าเหมือนกับได้ ได้ ได้รู้สึกว่าเราอยู่กับคนในครอบครัวของเรา เขาจะปกป้องดูแล ทั้งตัวแล้วก็หัวใจของเราได้ สามารถที่จะมองเห็นอนาคต สามารถที่จะวางแผนอนาคตด้วยกันได้ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ แต่หมายรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ใช่ค่ะ คุณจะได้เจอ แต่ว่ามันต้องไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ผิดศีลธรรม หรือจะต้องไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่มาไว และไปไวนะคะ ดังนั้น คนคนนี้นะคะหนึ่งจะได้เจอจากการทำบุญ สถานที่ปฏิบัตินะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นพลังบวกอ่าเป็นคนใจดีเป็นคนมีศีลนะคะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอบอุ่นเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีเหตุมีผลเป็นคนใจเย็นนะคะแล้วก็เป็นคนที่ใจดีด้วยนะคะก็จะประมาณนี้ในส่วนของอนาคตนะคุณจะได้เจอคนคนนั้นจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับคนโสดชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำนะคะใบแรกได้เป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ ควีนถือไม้เท้า The World นะคะและเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าค่ะ คนโสดชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูไพ่ทาโร่แนะนำว่า ให้คุณนะให้คุณ move on จากความเจ็บช้ำเดิมๆซะ แล้วเปิดใจได้แล้วค่ะเปิดใจได้แล้วนะคะ ถึงแม้ว่า ความสัมพันธ์เก่าๆเดิมๆ ประสบการณ์เดิมๆมันทำให้คุณปิดใจทำให้คุณไม่กล้าที่จะเปิดใจแต่จงเชื่อมั่นจงกล้าหาญนะคะเมื่อถึงเวลาที่ใช่จักรวาลจะส่งคนที่ใช่มาให้คุณดังนั้น ทำตัวเองให้ดีนะคะทำตัวเองให้ดีแล้วก็เขาเรียกว่าเปิดใจนะคะรับสิ่งใหม่ๆเดินไปข้างหน้าอยากจะได้คนแบบไหนให้ทำตัวเองแบบนั้นนะคะอยากจะได้คนที่ดีเราก็ต้องเป็นคนดีก่อนอยากจะได้คนที่พูดเพราะเอาใจเก่ง เราก็ต้องรู้จักที่จะเห็นอกเห็นใจคนรอบข้างแล้วก็พูดจาไพเราะด้วยดังนั้นนะคะอยากได้แบบไหนให้ทำตัวแบบนั้นนะคะก็จะประมาณนี้สำหรับคำแนะนำเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะคอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ